เขาตายแล้วเขาเผาศพที่ไหนครับ
ไม่รู้ไม่ได้ไปงานศพก็เลย
เห็นพ่อบอกแถววัดสุวรรณใช่ไหม
ไม่รู้
วัดสุก็มีอยู่แถวนั้นแหละวัดสุวรรณ
ไม่รู้เพราะเยแวนนี่
เพราะว่าข้อมูลตรงเนี้ยผมเคยคิดจะไปตามอยู่ว่าต้องไปตามต้องดูว่าระบุปีคร่าวๆว่าเขาตายปีไหน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่รู้ อืม ปีไหน
อืมอืม
ทะเบียนวัดจะต้องจดอยู่ว่าเขาชื่อจริงชื่ออะไร
อ่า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 ใช่ใช่ใช่
อืม เออหน้าแกงทองหน้าแกมทองนางแวนหน้าแกม
จด
หน้า
จด
ทอง
แกมทอง
อ่าจดไว้หน่อย
หน้าแกม
เหรอ
นะลูก
ทอง
เอ้ยมันมันมีในนี้อยู่เขาเดี๋ยวเขาก็ลง
นางแวน
เออ
รายหน้าแกมทอง
หน้า หน้าแกมทองนางแวนหน้าแกมทอง
แม่ แม่เคยไปบ้านยายแวนหลังที่สองไหม
ไม่เคย
ที่อยู่ทางเจริญนครนะตีนสะพานเจริญนครไม่ใช่โรงสีสิบเก้านะ
ตอนนั้น
แต่ก่อนแกอยู่ในโรงสีสิบเก้าเข้าไปลึกเลยนะ
เออเออเออ อ๋อไอ้บ้านที่บ้านพี่คนใช่ไหม
เออนะเข้าไปลึกเลยอะเขาเรียกโรงสีสิบเก้าเก่านะ
เออ อ๋ออย่างนั้นไอ้ดันบันน่ะไม่รู้แล้วเพราะแกอยู่
แล้วก็แกย้ายมามาอยู่ในซอยเล็กๆซอยติดกับคลอง
อืม อืมอืม เพราะว่า
นามสกุลอะไรนะแม่นาคนาค
นางแวนหน้าแกมทอง
แกม
หน้าแกมทอง
แกนเหรอเขียน
แกมแกมก็แอมอแกม
กอแอมอแกม
หน้าแกมทองนามสกุล
นาค
ก็พูดนามสกุลผัวเก่าเขานะแต่ผัวใหม่นี่แม่ไม่รู้นามสกุลอะไรเพราะว่าเขา
อ๋อ
มีสองผัวไอ้แต่ผัวใหม่นี่แม่ไม่รู้ว่านามสกุลอะไร
แล้วนามสกุลดั้งเดิมเขาล่ะ
อ๋องั้น
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน ยายเขาใช้บุญยฤทธิ์เนี่ย
บุญยฤทธิ์
แม่ของเขานะใช้บุญยฤทธิ์นะเยลโล่บุญยฤทธิ์
โอ้โหตัวถ้าสมมติในในระบบคงไม่มีแล้วมั้งถ้าคนแก่ขนาดนั้นเนาะ
พวกนี้ก็ ตายหมดแล้วโอ้ยแกต้องกี่ปีแล้วตายเยลโล่แกตายนานแล้ว
ยายแวนนาค
หน้าแกมทอง
นออาคอนาคเหรอครับ
อ่าหน้าแกมทอง
แต่คิดว่าถ้าผมคิดผมนะ แม่คงไม่ได้ติดต่อใครหรอกถ้า ยาขนาดยาย
ไอ้หมวย
ถ้าติดต่อคือถ้าผ่านยายไปคือมันคงไม่มีติดต่อใครละ
ไม่ไม่ไม่ติดต่อใครอ่าแล้วก็
ถ้าไม่ติดต่อยายก็คือไม่ติดต่อใครแล้วล่ะ
ไม่ติดต่อใครไม่มาไม่ไม่ไม่ต้องกี่ปีแล้วสามสิบกว่าปี
เพราะยายนี่คือคือคือคนที่เขาต้องติดต่อมากที่สุด
ใช่เขาจะต้องติดต่อเขามาติดที่
เพราะแม่นอกจากยายแล้วแม่ผมก็ไม่มีใครละ
เพราะที่มาติดต่อก็คือว่าให้ทำเรื่องที่ว่าตัวเองเป็นคนหลักร้อยนะให้ไม่ทำใหม่โอ้โหต้องไปทำที่อำเภออำเภอก็บอกทำยังไงบอก
แล้วแม่ไม่ถามได้ยายได้ถามว่าเขาจะเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ยหรือว่า
เขาจะย้ายแต่เขาจะไปย้ายไปอยู่ทะเบียนใครก็ไม่รู้เขาก็ไม่บอก เขาไปเขาก็บอกแม่ไปนะแล้วเขาก็ไม่บอกเขาจะไปอยู่ทะเบียนใครแต่ตอนนั้นไม่ได้อยู่กับพ่อแล้วไม่ได้อยู่กับบูแล้ว
แล้ว พูดกันพูดกันแบบภาษาชาวบ้านคือสภาพเขามาที่เขามาเป็นไงคือในสายตายายว่า
ก็พูดตรงๆอ่ะนะเขาติดยา
อืม
อืมติดยา
ถือสภาพมาเป็นคนติดยาเลย
เพราะว่า เขาอันนี้นะ อันนี้ก็แม่ก็ไหนพูดพูด
ครับผม
แขนเขาเนี่ยมีแต่รอยมีดกรีดมีดกรีดแล้วก็ที่ขาก็รอยมีดกรีดมีดกรีด
อืมใช่ใช่ คือมาเป็นเด็ก
แม่ทีแรกแม่ไม่รู้หรอกแล้วแม่ก็คุยกับคนที่เขานะก็บอกว่าแม่บอกเอาทำไมก็บอกแม่แม่แม่รู้ไหมนั่นน่ะคนติดยาเวลาเครียดแล้วจะทำอย่างนี้อันนี้แม่ไม่รู้ว่าเขาติดนะถึงได้รู้เขาติด
อืม
โอเคไม่เป็นไรงั้นข้อมูลตรงนี้
ยา <coughs> อันนี้จบไปเลยนะ
ได้ฮะ
ครับความความเป็นจริงคือว่าตรงเนี้ยคือว่าพ่อผม
เมื่อกี้หลุดไปรอบนึงเดี๋ยวสรุปให้ลูกเพจฟังอีกทีสัญญาณค้างขยับไป
แล้วแม่
โอเคสรุปข้อมูลก็คือ
ไหนไม่ได้
ยายก็ไม่
เขาจะไปถึงไหนขั้นเวลามันติดยาแบงค์ติดต่อกัน
ไม่ติดเอยติดต่อแม่แม่แต๋
ใช่
มันไม่ติดต่อชีวิตหรอกแต่ว่าเขาอาจจะ
วเอ้ย แม่มนฤดีไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้ก็คือเรามาถูกเป้าทุก
ไม่
ถูกเป้าแล้ว
อย่างตรงหมดละ
ไม่
ถูกเป้าทุกอย่าง
แต่ณเวลาที่
ไม่
ใช่ใช่คือคือ
เขามาหา ยายมาเขามาในสภาพเป็นไงบ้างตอนนี้ยาย
ก็อายุสิบสี่สิบห้านั่นแหละหลังจากมีพี่บอลแล้วก็
คือเละเทะมาแบบเละเทะเลย
เลิกกับทางพ่อพ่อบูใช่ไหม
เขาไม่น่านะ
พ่อบู
พ่อบูไปแล้วก็เขาก็
ไม่ เขาก็ไม่ใช่
หายขาดการติดต่อไปเลยครั้งสุดท้ายที่กลับมาก็คือ
เออที่สภาพเหมือนไม่ค่อยก็ปกติแต่ว่าตอนนี้
ไม่รู้เอ่อไม่รู้ว่า
เราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้
ให้แม่ให้แม่แต๋วเนี่ยมายืนยันชื่อเข้าทะเบียนบ้านให้เหมือน มีชื่อไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ทำเอกสารหายไปกลับมาหาแม่แต๋วอีกครั้งหนึ่งก็
ยายอย่างเดียวคือว่าเอาแค่จริงคนเดียวไม่มีใคร พอเขาเห็นยาย
มาบอกให้แม่แต๋วยืนยันตัวตนให้
ไปตามบ้านนะเขาเห็นยาย
แล้วก็หายไปเลยจากตรงนั้นอายุสิบกว่าหลังจากที่มีพี่บอลนั่นแหละเลิกกับพ่อบูมาแล้วอะไรเงี้ย
สันนิษฐานทั้งสองอย่าง
แล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาหาทางนี้อีกเลยแล้วไม่บอกด้วยว่าไปไหน
ว่าตอนนี้คือมัน อะไรตามตาม
แล้วมันเอามันมันมัน
แม่ก็ไม่รู้ว่ามีแฟนหรือเปล่าหรือที่ไหนอะไรยังไง
เอามันใช้อะไร เราก็ไม่
ทางนี้ก็สันนิษฐานกันว่าถ้าเขาจะไปติดต่อกับคนอื่นเช่นแม่เล็กที่
ไม่มีเลยใช่ไหม
การทำพฤติกรรมอะไรต่างๆมันได้ขึ้นเช่นแบบว่าติดต่อโรงพยาบาล
หายไปจากครอบครัวแม่แม่ แม่แต๋วเหมือนกันแหละแม่เล็กคือแม่ของแม่หมวย
ไปต่อบัตรประชาชนหรือไป
อ่า
อืม
ทำอะไรมันจะต้องขึ้น
ซึ่งถ้าจะไปติดต่อกับแม่หมูแม่เล็กก็เป็นไปไม่ได้
ต้องพึ่งไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีข้อมูล
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าจะ
เออ